EP นี้เราจะพูดถึงในเรื่องของสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือที่บางคนเรียกว่าเป็นตราสารอนุพันธ์ ทางเลือกนี้มันจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าก็มีโอกาสที่เราจะได้รับผลตอบแทนมากขึ้นด้วย สัญญาซื้อขายล่วงหน้าคืออะไรคุณนึกง่ายๆเนี่ยครับ เราไปจองคอนโด เราจ่ายเงินซื้อคอนโดแล้วยังถูกไหมเสร็จแล้วถ้าคอนโดราคาแพงขึ้น เราก็อาจจะเอาใบจองตัวนี้ไปขายต่อคนอื่นได้กำไรมากขึ้น เรายังไม่ได้ใช้เงินซื้อคอนโดเลยถูกไหมแต่พอคอนโดราคาแพงขึ้นไอ้สัญญาจองตัวนี้มันก็จะมีมูลค่ามากขึ้น เหมือนกันครับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าก็ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แหละว่าแทนที่ผมจะเอาเงินไปซื้อตราสารหนี้แทนที่ผมจะเอาเงินไปซื้อตราสารทุน ผมเอาเงินมาลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เราแค่ทำสัญญาว่าเราจะซื้อเราจะขาย แล้วเพราะฉะนั้นพอราคามันเปลี่ยนเนี่ยเราก็มีโอกาสที่ได้กำไรตามราคาที่มันเปลี่ยนแปลงไป โดยที่ยังไม่ได้ใช้เงินลงทุนเลยแม้แต่น้อย จริงแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยตลาดเขาจะมีวิธีการกันเราเบี้ยวเขาก็เลยต้องให้เรามีการวางเงินประกัน ซึ่งอาจจะวางเงินประกันสัก 10% ของมูลค่าของสินทรัพย์ที่ไปอ้างอิง แปลว่าอะไร ปกติถ้าคุณไปลงทุนในตราสารหนี้ไปลงทุนในตราสารทุน ถ้าคุณต้องใช้เงิน100อันนี้อาจจะใช้เงินแค่10 บาท แต่เรามีโอกาสกำไรขาดทุนเหมือนกับใช้เงินลงทุน100 บาทเลย แต่ในทางตรงข้ามคุณใช้เงินลงทุน10 บาท คุณอาจจะขาดทุน100 บาทได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้รับอัตราผลตอบแทนที่สูง คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่สูง อยากได้กำไรมากต้องยอมรับได้นะว่าอาจจะขาดทุนมาก อันนี้คุณต้องเลือกแล้วล่ะครับ ทางเลือกไหนที่เหมาะกับผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงของเราเอง เดี๋ยว EP หน้าเรามาดูกันว่าอยากรวยขึ้น อยากเอาเงินไปทำงาน แต่อาจจะไม่ค่อยมีความรู้ในเชิงลึกว่าจะเอาเงินไปทำงานต้องวิเคราะห์ยังไงบ้าง เรามาติดตามกัน EP ถัดไปครับ ส่วนใครที่ตอนนี้มีการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอยู่แล้ว ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่นๆกันนะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างครับ